ระวังเปิดบัญชีธนาคารแต่ไม่ได้ใช้เองเอาไปให้คนอื่นใช้ หรือยินยอมให้คนอื่นใช้โทรศัพท์หรือซิมการ์ดนะฮะหรือให้คนอื่นยืมกฎหมายใหม่เอาโทษหนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ก็ภายหลังจากที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะหรือเป็นพวก หลอกทางโทรศัพท์เนี่ยมีการก่อการอาละวาด ทางรัฐก็มีการออกมาตรการหลายๆอย่างนะฮะเพื่อที่จะสกัดยับยั้งไอ้พวกนี้หนึ่งในมาตรการนั้นก็คือการออกกฎหมายนะฮะ กฎหมายที่ออกมาเพื่อที่จะปราบไอ้พวกนี้โดยตรงแต่ทีนี้หลายคนนะฮะก็มีการตกเป็นเหยื่อ นะมีการถูกนำบัญชีไปใช้นะหลังจากที่ผู้เสียหายเข้าแจ้งความปั๊บก็ตัวเองก็จะตกเป็นผู้ต้องหาด้วย ทีนี้หลังจากที่ศาลมีการตัดสินนะฮะว่ากรณีว่าเราไม่รู้เรื่องไม่ได้เป็นแก๊งเดียวกับพวกต้มตุ๋นหลอกลวง ศาลจึงมีการพิพากษายกฟ้องนะฮะในส่วนของพวกที่ไปเปิดบัญชีหรือให้เขายืมบัญชีใช้ แต่ทีนี้นะฮะทางรัฐมีการออกมาตรการเลยว่ากรณีว่าต่อไป คุณมีการให้เขายืมบัญชีคือเปิดมาเพื่อที่จะไม่ได้ใช้เพื่อตนหรือธุรกิจของตนหรือมีการให้คนอื่นยืมโทรศัพท์ยังไงก็แล้วแต่มีโทษจำคุกหนักเลยตอนนี้นะฮะ ผมได้รับการติดต่อจากทางเชียงใหม่ว่ามีเด็กๆหลงนะฮะไปเปิดบัญชีให้เขาเขาจ้างคนละสามร้อยนะฮะพี่ชายที่เชียงใหม่โทรมาบอกเด็กเยอะเลยในโรงเรียน เห็นแค่เงินสามร้อยบาทไปเปิดบัญชี ทีนี้พอกฎหมายตัวนี้ออกมาบอกโอ้ยงานเข้าเลยเด็กๆนี่ซวยเลยผมก็เลยอยากจะมาอธิบายในส่วนของกฎหมายตัวนี้ให้มันชัด ไม่งั้นเดี๋ยวลูกหลานเราจะตกไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพซ้ำแล้วจะมาโดนจำคุกอีกโทษหนักด้วย นะเกี่ยวกับกฎหมายตัวใหม่นี้เขาเรียกว่าเป็นพรบมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองห้าหกหก ซึ่งมีผลประกาศใช้ไปหมาดๆเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาสองห้าหกหกพรบตัวนี้นะฮะก็ มีหลายมาตรานะครับที่ส่งเสริมนะฮะปราบปรามการกระทำผิดของพวกนี้ อย่างเช่นว่าหนึ่งให้ทางธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยสามารถมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีม้าเหล่านี้ได้โดยไม่ถือว่าเป็นการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับมีการแลกเปลี่ยนเผยแพร่กันได้นอกจากนี้นะฮะทางผู้เสียหายเวลาถูกหลอกปั๊บก็สามารถแจ้งสถาบันการเงินที่รับโอนให้ระงับ ยับยั้งธุรกรรมทาง อิเล็กทรอนิกส์คือให้อายัดบัญชีไว้ก่อนแล้วก็ต้องรีบเข้าแจ้งความภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง นอกจากนั้นพนักงานสอบสวนจะดำเนินการสอบสวนภายในเจ็ดวัน เป็นการอำนวยความสะดวกในการปราบปรามผู้กระทำความผิดนะครับนอกจากนั้นการแจ้งความพรบตัวนี้ยังเปิดให้พนักงานสอบสวนทุกท้องที่สามารถรับแจ้งความร้องทุกข์ได้และมีอำนาจในการสอบสวนดำเนินคดีตามปวิอาญาทุกอย่าง โดยปกติคดีอาญาจะต้องแจ้งณสถานที่เกิด นะฮะที่เกิดเหตุที่โอนเงินธนาคารสาขา แต่พรบตัวใหม่นี้คุณแจ้งที่ไหนก็ได้นะฮะพนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ถามเลยว่าเกิดเหตุที่ไหนโอนเงินที่ไหนต้องรับแจ้งและมีอำนาจสอบสวนทันทีนะ แต่ในขณะเดียวกันพรบมาตรการตรงนี้นะฮะในมาตราเก้าเขาก็กำหนดบทลงโทษไว้หนักมากสำหรับไอ้พวกที่ว่าเปิดบัญชีโดยที่ไม่มีเจตนาที่จะใช้เพื่อตัวเองนะฮะโดยมาตราเก้าเขาระบุเลยว่าผู้ใดเปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตนโดยไม่ได้มีเจตนาใช้เพื่อตนหรือเพื่อกิจการตนเกี่ยวข้องหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้หรือยืมใช้เลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนทั้งนี้โดยประการที่รู้หรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาท อันนี้คือกรณีเปิดบัญชีธนาคารแล้วไม่ใช้เองไม่ได้ใช้เพื่อธุรกิจของตัวเองนะฮะ มันจะรวมไปถึงการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ด้วยว่ายินยอมให้คนอื่นใช้หรือนำไปใช้หรือยืมใช้นะฮะโทษจำคุกไม่เกินสามปี นอกจากนั้นนะฮะมาตราสิบยังระบุเลยนะครับว่ากรณีว่าเป็นธุระจัดหาโฆษณาขายข่าวเพื่อซื้อขายให้เช่าบัญชีฝากตรงนี้มีโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงห้าปีปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาท และมาตราสิบเอ็ดนะฮะยังกำหนดว่าในกรณีว่าเป็นการ ธุระจัดหาโฆษณาขายข่าวเพื่อซื้อโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์มือถือนะฮะหรือ ลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลอื่นตรงนี้ระวังโทษเหมือนกัน จำคุกตั้งแต่สองปีถึงห้าปีปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท นั่นก็คือกรณีว่าเราเปิดบัญชีธนาคารแล้วเราไม่ใช้เอง แต่นำไปให้คนอื่นใช้หรือยืมใช้โดยประการที่น่าจะรู้หรือควรจะรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิด ตรงนี้จะมีโทษจำคุกเลยนะฮะไม่เกินสามปี แต่ภายหลังนะฮะที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้คือศาลไม่ค่อยลงโทษนะฮะผู้เสียหายไปแจ้งปั๊บเบื้องต้นไอ้เจ้าของบัญชีโดนแจ้งเป็นผู้ต้องหา แต่หลังจากนั้นศาลมีการตัดสินปล่อยนะฮะว่าไม่ได้ร่วมกับพวกนี้ก่ออาชญากรรม แต่ทีนี้กฎหมายใหม่ออกมาปั๊บเนี่ยโอ้โหนะคุณจะร่วมหรือไม่ร่วมก็ช่างนะฮะคุณจะมีโทษจำคุกฐานว่ารู้หรือควรรู้ว่าคุณเอาบัญชีไปให้คนอื่นใช้แล้วเขาอาจจะนำไปใช้แค่อาจจะนะ นะการที่ยืมบัญชีคนไปบอกเฮ้ยทำไมไม่เปิดบัญชีเองนะถ้าคุณสุจริตคุณเปิดบัญชีเองแต่การที่ว่าไปให้คนอื่นเปิด เจ้าของที่เปิดให้นะฮะก็คือรู้หรือควรรู้ว่าเขาจะนำไปใช้ในทางในการกระทำความผิดอาญา ตรงนี้ถือว่าคนที่เปิดให้จะมีความผิดทันทีนะครับ โดยปกตินะฮะถ้ากรณีว่าเราไปให้การกับตำรวจปั๊บบอกเอ้ยรับจ้างเปิดสามร้อยใช่อยู่คุณจะไม่มีความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงแต่ตามพรบมาตรการโทษจำคุกไม่เกินสามปีตามมาตราเก้านะฮะดังนั้นต่อไปก็ต้องฝากเตือนลูกเตือนหลานด้วยนะฮะการที่เราไปเปิดบัญชีแล้วให้คนอื่นเอาไปใช้บัญชีธนาคารนะครับตรงนี้จะถือว่ามีความผิดนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องโทรศัพท์นะฮะยินยอมให้ผู้อื่นใช้หรือยืมใช้ทั้งเบอร์โทรศัพท์และซิมการ์ดตรงนี้จะมีความผิดทันทีฝากเตือนกันด้วยมีแค่สาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ